ก่อนอื่นหมอต้องขอชี้แจงความจริงทางโภชนาการก่อนนะคะ จริงๆแล้วอาหารกลุ่มไขมันเนี่ยเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง นั่นก็คือสัดส่วนต่อหนึ่งกรัม ไขมันจะให้พลังงานถึง เก้า กิโลแคลอรี่ ในขณะที่อาหารกลุ่มอื่น เช่น โปรตีนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยต่อหนึ่งกรัม ให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่ ดังนั้นการรับประทาน น้ำมันมะพร้าว ซึ่งเป็นกลุ่มไขมันเนี่ย โดยที่ไม่ได้มีการควบคุมแคลอรี่เลยเนี่ยค่ะ แล้วคาดหวังว่าจะน้ำหนักลดเนี่ยย่อมเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าหลักการพื้นฐานของ โภชนาการกับความอ้วนก็คือ ถ้าสมมติว่าเราทานไปเยอะกว่าที่เราใช้ออกไป นั่นคือทำให้อ้วนถูกไหมคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือน้ำมันมะพร้าวช่วยลดไขมันในเลือดได้จริงหรือไม่นะคะ มีการศึกษาวิจัยมากมายค่ะ ที่นำเอาผู้เข้าร่วมวิจัยเนี่ย มาควบคุม การรับประทานอาหารนั่นก็คือควบคุมแคลอรี่ รวมถึงออกกำลังกาย แล้วก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม เปรียบเทียบว่ากลุ่มที่รับประทานน้ำมันมะพร้าวกับน้ำมันชนิดอื่นเนี่ย อันไหนที่จะลดไขมันในเลือดได้ดีกว่ากัน จะสังเกตได้ว่าในงานวิจัยพวกนี้เนี่ยเขาจะให้มีการควบคุมแคลอรี่ แล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วย เพราะฉะนั้นหมอขอสรุปตรงนี้เลยว่าจริงๆเราไม่ว่ารับประทานไขมันชนิดไหนเนี่ยมีโอกาสที่จะเพิ่มไขมันในเลือดได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นการควบคุมการรับประทานอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารผัดอาหารทอดนะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานไขมันจากสัตว์ รับประทานอาหารที่มีกากใยสูงๆ เช่นผักผลไม้ให้เพิ่มขึ้น ออกกำลังกายต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อยๆ สามสิบถึงสี่สิบ นาที สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ วิธีเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นวิธีหลักที่จะช่วยลดไขมันในเลือดได้ดีกว่าค่ะ